ก็ออกเนี่ยเห็นไหม
มันมาเอง
พอใบครอบ
อันนี้แปลงนี้ใช้จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนแล้วก็
มัน
5 25 30
มาไวแก
โว้
มาเต็มเขาว่าไม่ใช่ได้มันผมว่าไม่ใช่ได้ไถทิ้งเลย
น้องกล้องดูน้องกล้อง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาเลย
อันนี้3 ปีเท่าไหร่นะพี่นะ
โอ้โห
น้องกล้องมาดูนี่น้องกล้อง
ดู
พี่จักรครับพี่จักร
แต่ว่าเขาเอาต้นพันธุ์มาให้เม็ดนึงแล้วเขาไปเอามาจาก
พี่จักรครับ เนี่ยน้องกล้องพี่จักรแปลงนี้พี่จักรเป็นคนช่วยดูแลนะช่วยแนะนำน้องกล้องดูดอกออกไม่เลิกเลยแล้วก้านดอกพี่จักรครับดูก้านดอกพี่จักร
ออกมาเอง
มันสมบูรณ์น้องกล้องเห็นไหมยาวยาวสมบูรณ์มากเลยแต่อันนี้ไม่ได้โฉบสารเลย
อืม
ไม่ผมไม่
จะได้ดอกเพราะใบอ่อนเนาะ
ใช้เนี่ยที่ว่าใช้ครบชุดเนี่ย
ธรรมชาติ ครบชุดเลย
แต่แปลงนวลเมื่อกี้มันไม่ครบชุด
ฮะอ๋อ
ครับ
มันขาด
อันนี้มีตัว5แต่พี่จักรเนี่ยยังทันพี่มัน
เนี่ย
ครับ
ไอ้รุ่นนี้อาจจะนั่นแต่เนี้ยไม่มีปัญหาพี่จักรเนาะนี่ไม่มีปัญหายังทัน
เนี่ยผมว่าจะฉีดตรงนี้อยู่พอดีกันเราไปฉีดแปลงนู่นก่อนฉีด
ครับครับ ฮะ
ครับ
ใบแดงก่อนไม่ได้
อืม
พี่จักรหายห่วงเลยน้องกล้องดู
สบายเลย
รุ่นนี้ก็ออกรุ่นนี้ก็ออกเนี่ยเห็นไหม
ดีเลย
มันมาเอง
อืม
พอใบครอบ
อันนี้แปลงนี้ใช้จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนแล้วก็
มัน
5 25 30
มาไวแก
นี่เป็นทุเรียนกี่ปีครับเนี่ยผม
ทุเรียนพี่ครับกี่ปีนะ
จะสีมันเดือนนึง
อ๋อ3 ปี 8 เดือนนะแปลงนี้พี่ใช้จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอน
ครับ ครับผม
แล้วก็5 25 30เนาะ
ครับครบวงจร
เต็มสูตรเนาะ
ครับ